รถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดภูเก็ตหรือรยหนึ่งแปดรวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมหลังโดนกลุ่มต่อต้านบิดเบือนข้อมูลรวมถึงโดนข่มขู่ใช้ความรุนแรงต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต วันนี้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตกลุ่มสมาคมรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ภูเก็ตหรือกลุ่มผู้ขับรถรับจ้างแอปพลิเคชันหรือรยสิบแปดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจำนวนกว่า สองร้อย คนมารวมตัวกันเพื่อประท้วงเรียกร้องปกป้องสิทธิ์พร้อมยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหลังโดนกลุ่มต่อต้านบิดเบือนข้อมูลรวมถึงโดนข่มขู่ใช้ความรุนแรงโดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตซึ่งมารับหนังสือร้องเรียนแทนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายกรพิทักษ์อาจสุวรรณหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตและผู้ที่เกี่ยวข้องรับหนังสือร้องเรียนในครั้งนี้สำหรับหนังสือร้องเรียนระบุว่าได้มีกลุ่มแท็กซี่มิเตอร์ป้ายเหลืองรถตู้ป้ายเหลือง สามศูนย์สามหนึ่งสามหก และรถบริการป้ายเขียวบางกลุ่มมีการโจมตีให้ข้อมูลข่าวสารที่ผิดบิดเบือนไปจากความจริงและยังได้นำข้อมูลนั้นไปร้องเรียนกับหน่วยงานราชการซึ่งในข้อร้องเรียนดังกล่าวได้ขัดต่อกฎหมายและไม่เป็นธรรมต่อผู้ประกอบการรยหนึ่งแปดอาทิให้ยกเลิกรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่ารยหนึ่งแปดรถยนต์รับจ้างที่จดทะเบียนต่อขนส่งแล้วห้ามไม่ให้ต่ออายุให้หมดอายุไปภายในหนึ่งปีมีการรวบรวมสมัครสมาชิกกลุ่มคนแล้วปลุกระดมปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังสู่ความขัดแย้งจนถึงขั้นข่มขู่อาฆาตมาตร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยอาวุธต่างๆนานาและมีการนำรูปสมาชิกรยหนึ่งแปดไปประกาศแพร่หลายทางโซเชียลให้เกิดความเสียหายทำให้มีการเกลียดชังในวงกว้างเกิดความหวาดระแวงต่อชีวิตและการดำเนินชีวิตทั้งนี้ทางสมาคมรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ภูเก็ตขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนัดประชุมทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะกลุ่มต่อต้านรยสิบแปดเข้าประชุมพร้อมกันเพื่อฟังข้อสรุปจากทางภาครัฐและหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันรวมทั้งเพื่อความโปร่งใสเข้าใจตรงกันเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันเพื่อความสงบเรียบร้อยป้องกันการกล่าวอ้างและเผยแพร่ข้อมูลอันบิดเบือนทำให้ประชาชนเข้าใจไม่ตรงกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป